Mechanical Keyboard ajazz A K แปดเจ็ดศูนย์ T T K L แปดสิบเจ็ด ปุ่ม กดลิงก์ใต้วิดีโอเพื่อเข้าไปดูหรือซื้อ ราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ประกัน หนึ่ง ปีจาก Tsunami ประเทศไทย ลองดูช่วงโปรเลขเบิ้ลเช่น แปด เดือน แปด เผื่อมีโค้ดลดเพิ่มจาก Tsunami กับ Shopee นะครับ ในกล่องประกอบด้วย ตัวคีย์บอร์ด คู่มือ สาย ยู เอส บี ที่ดึง keycap ปุ่มสีสีสำหรับแต่งเพิ่ม ซึ่งผมถอดเปลี่ยนทั้งหมดแล้ว มีเท่านี้เท่าที่เห็น ด้านหลังมีขาตั้ง หนึ่ง จังหวะ ตัว keycap เป็นพลาสติก เอ บี เอส เจาะไฟลอดเฉพาะภาษาอังกฤษ มีสกรีนภาษาไทย ส่วนปุ่มสีสีไม่ได้เจาะไฟลอด keycap เป็น โอ อี เอ็ม ใช้เครื่องหมายบวกทั่วไป เสียงที่ได้ยินไปในวิดีโอนี้เป็น Red Switch วางตัวแบบ North Facing ไฟลอดผ่านสวยงาม แต่ว่าถอดสวิตช์ไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ Hot Swap นะครับ คีย์บอร์ดตัวนี้ Anti Ghosting สามารถกดพร้อมกันได้ทุกปุ่มบนคีย์บอร์ด สามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง Windows แล้วก็ Mac เชื่อมต่อได้ทั้งแบบเสียบสาย ยู เอส บี แล้วก็แบบไร้สาย Bluetooth ห้าจุดศูนย์ มีแบตเตอรี่ลิเธียมในตัว สองพัน มิลลิแอมป์เขาบอกว่าถ้าเกิดเปิดแสงไฟจะใช้ได้ แปด ชั่วโมง ถ้าปิดไฟได้ หนึ่งร้อย ชั่วโมง แต่ว่างๆก็ชาร์จบ้างเถอะนะ คู่มือที่ให้มาเป็นภาษาอังกฤษฝั่งหนึ่ง ภาษาจีนฝั่งหนึ่ง อธิบายการเชื่อมบลูทูธได้ไม่ชัดเจนเข้าใจยากนะครับ ถ้าเกิดจะใช้บลูทูธไร้สาย ให้มาเปิดสวิตช์ on หลังคีย์บอร์ด เสร็จแล้วมาที่หน้าเครื่อง กดปุ่มเปิดใช้งานบลูทูธให้ขึ้นไฟสีน้ำเงิน เวลาจะเชื่อมบลูทูธสามารถต่อได้พร้อมกัน สาม อุปกรณ์ โดยกด เอฟ เอ็น Q หรือ W หรือ E เพื่อเลือกโปรไฟล์ที่เราเคย pair ไว้แล้ว แต่ถ้าเรายังไม่ได้เชื่อมต่อ ให้เลือกอันที่เราต้องการเช่น เอฟ เอ็น Q เสร็จแล้วเราจะไป pair บลูทูธกัน โดยกด เอฟ เอ็น P ค้างไว้จนกระทั่ง P มันกระพริบรัวๆแล้วปล่อย แล้วก็ไปเลือกเชื่อมกับอุปกรณ์ที่ต้องการ แล้วจะใช้ได้เลย แต่สมมุติว่าถ้าเกิดเราทำไม่ได้ลองเช็คดูดีๆว่าเราตั้งค่าอะไรถูกต้องแล้วไหม ถ้าสมมุติว่ามีอะไรผิดพลาดจริงๆ เราสามารถรีเซ็ตค่าโรงงานของตัวคีย์บอร์ดได้ โดยกดที่ เอฟ เอ็น กับ Print Screen ค้างไว้ประมาณ ห้า วินาที แล้วค่อยลองตั้งค่าใหม่นะครับ ระบบไร้สายของคีย์บอร์ดตัวนี้ไม่มี dongle มาให้ แต่ว่าตัวบลูทูธเนี่ย ตัวคีย์บอร์ดเป็น ห้าจุดศูนย์ ผมต่อกับตัวรับบลูทูธ สี่จุดศูนย์ ที่ต่อเข้าคอม ระยะห่างกัน หนึ่ง เมตร ทดสอบความหน่วงด้วยการเล่นเกมดนตรี ได้คะแนนปกติดีเลยนะครับ เหมือนเหมือนพอๆกับตอนที่เสียบสายเลย ทั้งๆที่ไม่ได้ไปเปลี่ยนความหน่วงอะไรในเกมดนตรีด้วยซ้ำ ถ้าอยู่ในจุดที่มีการแทรกซ้อนสัญญาณหรือว่ารบกวนบลูทูธกัน ประสิทธิภาพหรือความหน่วงอาจจะไม่ดีเท่าที่ผมลองทดลองในคอมในบ้านตัวเอง มีวงล้อให้ปรับเพิ่มลดเสียงได้จากตัวคีย์บอร์ด แล้วสามารถกดปุ่มข้างๆวงล้อเพื่อเปลี่ยนเป็นเพิ่มลดแสงไฟแทนได้ด้วย ปุ่ม เอฟ เอ็น สามารถควบคุมมัลติมีเดียของ Windows และ Mac ได้ ดูบนปุ่มหรือดูตามคู่มือได้เลย ต่อไปเป็นเรื่องของการจัดแสงไฟที่เราสามารถเซฟเป็นโปรไฟล์ไว้ได้ โดยกด เอฟ เอ็น แล้วก็เลข หนึ่ง หรือ สอง หรือ สาม และสามารถแก้ไขได้ด้วย เช่นเราจะแก้โปรไฟล์ที่ สาม เราไปเลือก เอฟ เอ็น สาม เสร็จแล้วไปกด เอฟ เอ็น กับตัวหนอนเพื่อเปิดการแก้ไข แล้วก็เริ่มกดได้เลย ตั้งสีตามที่ชอบ พอเสร็จแล้วให้กด เอฟ เอ็น ตัวหนอนอีกรอบหนึ่ง เพื่อเซฟการตั้งค่าของเรา ถ้ารู้สึกว่ามันยากอยากแก้ไขปุ่มให้ง่ายกว่านี้ ไปโหลดโปรแกรมจาก ajazz มาตั้งค่าผ่านคอมได้ ปิดท้ายไปด้วยการสอนการตั้งค่าแสงไฟทั้งหมดนะครับ ถ้าใครชอบรีวิวนี้ฝากกดไลค์และกดลิงก์ใต้วิดีโอเพื่อเข้าไปดูสินค้าไปซื้อสินค้า เพื่อที่ Tsunami จะได้ส่งมาให้ผมทำรีวิวได้อีกในอนาคตนะครับ เรามาพูดกันเรื่องการควบคุมพื้นฐานกันก่อน เอฟ เอ็น ขึ้นลงเป็นการเพิ่มลดแสง เอฟ เอ็น บวกหรือลบจะเป็นการเพิ่มหรือลดความเร็วของแสงที่มันวิ่งอยู่ เอฟ เอ็น ซ้ายจะเป็นการเปลี่ยนทิศทางของไฟวิ่ง เช่นซ้ายไปขวาขวาไปซ้าย บนลงล่างล่างขึ้นบน หรือย้อนทิศทางของแอนิเมชันไฟ เอฟ เอ็น ขวาจะเป็นการเปลี่ยนสีของแสงไฟ แต่ว่ายังใช้แอนิเมชันเดิมของมัน ยังวิ่งเหมือนเดิมแต่แค่เปลี่ยนสี คีย์บอร์ดตัวนี้มีแสงไฟทั้งหมด สิบแปด รูปแบบ โดยการกด เอฟ เอ็น Insert Home Page Up Page Down พวกนั้น สังเกตว่ามันจะมีสกรีน เอ็ม หนึ่ง ถึง เอ็ม หก แต่ละปุ่มมันจะมีอยู่ สาม รูปแบบ หก ปุ่มรวมกัน สิบแปด รูปแบบ